สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึง 3 เรื่องที่แต่ละลัคนาราศีจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงสัปดาห์นี้ นับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2568 ค่ะ ด้วยพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีและการโคจรโยกย้ายของดาวใหญ่ๆ รวมไปถึงผลกรรมเก่าหรือผลของการกระทำจะส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องใดบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ 3 เรื่อง 3 ประการ ที่สมัยจะมาบอกมากล่าวหรือว่ามาเตือนชาวลัคนาราศีตุลนี้ ชาวตุลอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะว่าทุกปัญหาที่จะกล่าวต่อไปนี้จะเป็นปัญหาที่คุณจะต้องประสบพบเจอ บางคนอาจจะเจอแค่1ปัญหาหรือ2ปัญหาเท่านั้นค่ะ และสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้เจอเลย ถือว่าฟังไว้เพื่อเป็นการป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับปัญหาแรกที่ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะประสบพบเจอในช่วงสัปดาห์นี้นั่นก็คือ ชาวตุล อาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่คุณจะต้องใช้เงินก้อนค่ะ สมัยก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะไม่มีใครอยากจะจ่ายเงินหรืออยากจะเสียเงินของตัวเองออกไปค่ะ อุตส่าห์เก็บอุตส่าห์ออมมาตั้งนานระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายไปซะอย่างนั้นถึงเวลาจ่ายมันก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะ แต่เวลาเก็บเวลาออมกว่าจะได้มาบางคนใช้เวลาเป็นปีเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้สิ่งที่อยากจะเตือนนั่นก็คือมันมีเหตุที่คุณจะจำเป็นต้องใช้เงินเก็บเงินออมของตัวเองออกมาค่ะ บางคนก็อาจจะใช้จ่ายไปในทิศทางที่จะพัฒนาหรือสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง อย่างเช่น การลงทุนหรือต่อยอดในธุรกิจค่ะ แต่สำหรับบางคนนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา ยกตัวอย่างเพื่อให้ชาวลัคนาราศีตุลได้เข้าใจนะคะ นั่นก็คือบางคนเจอกับอุบัติเหตุค่ะ ต้องซ่อมแซมรถนะคะ ต้องจัดการคู่กรณี หรือใช้จ่ายเงินไปกับการจัดการคดีความต่างๆค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีเรื่องมีราวหรือเกิดปัญหาในช่วงนี้ ส่งผลทำให้คุณต้องใช้เงินเก็บเงินออมของตัวเองค่ะ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ชาวลัคนาราศีตุลต้องใช้จ่ายเงินไปกับการดูแลสุขภาพ ปัญหาสุขภาพ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะต้องป่วยเท่านั้น แต่มันเป็นการดูแลสุขภาพของคนในบ้านอย่างเช่นพ่อแม่หรือลูกหลานรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของคุณด้วย นี่แหละค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจำเป็นที่จะต้องหยิบเงินก้อนเงินเก็บเงินออมของตัวเองออกมา ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุล สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากในช่วงสัปดาห์นี้ นับตั้งแต่ 14 กรกฎาคมไปจนถึง 20 กรกฎาคมนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีตุลคุณต้องระมัดระวังการพูดการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะ บางทีคำพูดของคุณนั้นอาจจะตรงหรือแรงจนเกินไปทำให้ผู้ฟังนั้นเขาไม่พึงพอใจกับคำพูดของคุณ เขาอาจจะจุกสะดุ้งหรือสะอึกกับคำพูดของคุณก็เป็นไปได้ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านก็อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ว่าคำพูดคำจาของคุณนั้นทำให้คนอื่นไม่พอใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้สมัยก็อยากจะเตือนคุณไว้ก่อนเลยค่ะว่า เวลาจะพูดจะเจรจาจะสื่อสารอะไร พยายามพูดให้อ่อนนุ่มให้สุภาพให้นุ่มนวลที่สุดจะดีกว่าค่ะ อย่าไปพูดอะไรที่มันเป็นการกระแทกแดกดัน หรือพูดในเชิงของการวิพากษ์วิจารณ์ การแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองมากจนเกินไปค่ะ มันอาจจะสร้างผลกระทบได้มากกว่าที่คุณคิด และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลอย่าคิดว่าจะต้องเป็นการพูดแบบเจอหน้าซึ่งซึ่งหน้า หรือการคุยโทรศัพท์กันเท่านั้นนะคะ การส่งข้อความ การส่งเมสเสจส่งไลน์หากัน คุณก็ต้องรู้จักเรียบเรียงคำพูดให้เหมาะสมสละสลวย เพราะคำพูดที่เราพิมพ์ออกไปถ้ามันห้วนหรือสั้นจนเกินไป ผู้อ่านเขาก็จะตีความหมายได้ว่า คุณนั้นพูดจาที่ไม่ละเอียดไม่สุขุมนุ่มนวลค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลต้องเรียบเรียงคำพูดให้มันดูดีนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณจะต้องสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่า หรือคนที่มีขั้นมีตำแหน่ง ชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องรู้จักเรียบเรียงให้ดี พูดจาให้นิ่มนวลสละสลวยค่ะ และก็ไม่ได้หมายความว่าแม้ว่าคนนั้นจะเป็นบุตรบริวารหรือลูกน้องของคุณ คุณจะพูดจากับเขาอย่างไรก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คุณปฏิบัติต่อเขาอย่างไร เขาก็จะตอบสนองต่อคุณอย่างนั้น กฎแห่งกรรมนี่ถือว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลก็จะต้องดูแลในเรื่องของการพูด การเจรจา การสื่อสารของตัวเองในทุกๆรูปแบบให้ดีค่ะ สำหรับประการที่ 3 ชาวลัคนาราศีตุลคะ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากในระยะสัปดาห์นี้ นับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนั่นก็คือ ความใจดี ความใจอ่อนของชาวลัคนาราศีตุลอาจจะส่งผลเสียต่อตัวคุณเองค่ะ ทำให้คนรอบข้างรอบตัวมาเอารัดเอาเปรียบ หรือคนรอบข้างรอบตัวอาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกอึดอัดและลำบากใจ ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานนะคะ อาจจะถูกเรียกใช้งานบ่อย คนอื่นมาไหว้วานคุณบ่อย โดยที่เขาไม่เกรงใจคุณค่ะ ด้วยความที่คุณไม่รู้จักปฏิเสธหรือไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไร ด้วยความที่คุณใจดีและใจอ่อนต่อพวกเขามากจนเกินไป จนทำให้คนรอบข้างรอบตัวมักที่จะเอาเปรียบคุณค่ะ บางทีก็เอาเปรียบในเรื่องของแรง เวลา หรือในแง่มุมของผลประโยชน์ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลไม่ควรประมาทและละเลยค่ะ บางครั้งบางทีชาวลัคนาราศีตุลก็ตามใจเพื่อนฝูงตามใจคนรอบข้างรอบตัวมากจนเกินไป จนไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริงออกมา ว่าคุณไม่ชอบสิ่งนี้ไม่อยากทำสิ่งนี้ คุณก็ได้แต่ตอบเข้าไปว่าได้หมดยังไงก็ได้คำพูดเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันจะก่อให้เกิดความอึดอัดเกิดขึ้นภายในใจของคุณ สะสมไปทีละเล็กทีละน้อยจนคุณไม่รู้ตัว กลับกลายเป็นว่ามันจะเป็นชนวนที่ทำให้คนอื่นนั้น มาเอารัดเอาเปรียบตัวคุณค่ะ ด้วยความใจดีใจอ่อนและขี้เกรงใจของตัวคุณ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อชาวลัคนาราศีตุลได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็น3เรื่อง3ประการที่สมัยอยากจะบอกอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ว่าให้คุณระแวดระวังเอาไว้โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์นี้ นับตั้งแต่ 14 ถึง 20 กรกฎาคม และก็ไม่ได้หมายความว่าทุกปัญหาคุณจะต้องพบเจอนะคะ บางคนเจอเพียง1หรือ2ปัญหาเท่านั้น ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆ หรืออาจจะพูดคำพูดดีๆกับตัวเองก็ได้นะคะ เป็นการแสดงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่า คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ